บ่เสียใจ
เอากระดาษมาเลย
ไม่สิกินเลยเจีย
อืม
มันสิถือของอันนั้นล่ะ มันสิถือของซีอิ๊ว
คนดีๆซะก่อน
ใส่หลายปานใดอยู่
เออ ใส่หน่อยๆพอเด้อ
ก็พอแล้วเซ่
อืม
เซ่ยังไง
สอง
ป้อนข้าวโต๊ะรุ่นใหม่ค่ะ <laughs> น่ะ แสดงว่าเป็นน้ำซีอิ๊วอีหลีแหละ มื้ออื่นบ่ต้องใส่ละบ่ต้องใส่ละบ่รุ่น
เรียกว่าบ่มัก
เทกินกิน
เออบ่มัก
แม่นบ่เชื่อมันสิมัก
เออ
มันจนไม่เลยเรียบร้อยเลย คนนี้ก็ยังเนี่ย เรียบเรียบก็เชื่อ
เอา
มันบ่ต้องเผาว่าว่า
อ้าม อ้ำ
ดึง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 
บ่มัก
ยายจ่อยเปลี่ยนเป็นใส่ซีอิ๊วขาวนะคะ ไม่ชอบค่ะ ชอบ original คือชอบไม่ใส่อะไรเลย <laughs> ชอบแบบไม่ใส่อะไรเลยค่ะ
ว่า ใส่หลายแสดงว่าใส่หลายอีหลีนี่
บ่ เขาบ่ถึงกินเลย
เล็กหน่อยเนาะเราเคยกินแต่ศาสตร์นั่น
เข้า
แก่บ่มีกิน
แก้ผ้าลูกจอยทำให้เราเสียบกว่านี้
เดี๋ยวเห็นมันกินบ้าง จะมาเดี๋ยว
แก้ผ้า